พาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ยอดขายเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นเรื่องของทำเลเนี่ยแหละค่ะ ก็ต้องเป็นย่านที่คนเยอะนะคะ ลูกค้าเดินทางมาติดต่อได้ง่าย มีที่จอดรถรองรับนะคะ แล้วก็พนักงานของเราเนี่ยเดินทางมาทำงานได้อย่างสะดวกอีกด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังคิดแบบเดียวกับพานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วเนี่ยพาก็แนะนำโครงการนี้เลยค่ะ The Wiz รัชดา Phase 2 ค่ะ เป็นโครงการอาคารพาณิชย์ 3 ชั้นครึ่ง และ 4 ชั้นครึ่งนะคะ จากบริษัทปิยชาติค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้จัดการฝ่ายขายโครงการ The Wiz รัชดา Phase 2 ค่ะ พี่นิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะมาโครงการพี่เดินทางสะดวกไหม
สะดวกมากเลยค่ะพี่นิดจาก MRT รัชดาภิเษกนะคะ ประตู 2 ขึ้นมาก็เจอกับโครงการเลย และในอนาคตก็ยังมี MRT นะคะ สายสีเหลืองที่เชื่อมต่อตรง MRT ลาดพร้าวนะคะ ไปสำโรงอีกด้วยสะดวกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโครงการของเรานะคะ อยู่ติดกับปากซอยรัชดา 19 นะคะ แถมยังทะลุไปถึงวิภาวดี 16 ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมาโครงการเดอะวิชรัชดาเดินทางสะดวกแน่นอนค่ะ
แล้วก็โครงการเนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่เนาะเดินมานี่เจอแบบป้ายบิลบอร์ด LED โดดเด่นมากๆเลยค่ะพี่นิด
ใช่ค่ะ เพราะว่าโครงการของเรานะคะ สามารถขึ้นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะคะทำให้ลูกค้าหรือท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นโครงการเห็นร้านได้อย่างชัดเจนเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะให้พี่นิดนะคะรบกวนพาไปชมโครงการ เดี๋ยวเราไปชมโครงการกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเชิญชมด้านในได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในห้องตัวอย่างนะคะ ซึ่งโครงการเดอะวิชรัชดาประกอบด้วยอาคาร 3 ชั้นครึ่ง และอาคาร 4 ชั้นครึ่งนะคะ ในตอนนี้เราอยู่ในส่วนของอาคาร 3 ชั้นครึ่งนะคะ อาคาร 3 ชั้นครึ่งหน้ากว้าง 5 เมตรนะคะ มีความลึกถึง 11 เมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอาคาร 4 ชั้นครึ่ง หน้ากว้าง 5 เมตรเท่ากัน ส่วนความลึกจะลึกถึง 15 เมตรนะคะเนื้อที่ของอาคาร 3 ชั้นครึ่งอยู่ที่ 172.65 ตารางเมตร เนื้อที่ของอาคาร 4 ชั้นครึ่งอยู่ที่ 303.83 ตารางเมตรค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นในส่วนของที่จอดรถเฉพาะเจ้าของห้องนะคะ ซึ่งเราจะให้ฟรีในส่วนของที่จอดรถ 2 คันนะคะ อาคารนะคะเป็นอาคาร สำหรับในการที่จะออกแบบตกแต่งนะคะ ตามแบบของลูกค้านะคะว่าจะดีไซน์หรือตกแต่งยังไงนะคะ ก็เหมาะในส่วนของเป็นออฟฟิศโชว์รูมหรือคลินิกต่างๆได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาโครงการ The Wiz รัชดานะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลย เพราะว่าโครงการเรามีที่จอดรถมากกว่า 100 คันเลยนะคะ
ค่ะพี่นีแล้วก็อยากรู้เรื่องระบบความปลอดภัยของที่นี่ค่ะว่ามีอะไรให้ลูกบ้านบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ เราเน้นย้ำเป็นพิเศษนะคะ โดยเรามีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ นอกจากนี้เรายังมีติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ โดยรอบของโครงการทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการมาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ
หนูหายห่วงได้เลยค่ะ เราก็พาชมโครงการทั้งภายในอาคารแล้วก็ภายนอกอาคารครบแล้วน้องพี่นีเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยก็อาจจะมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมแล้วก็อยากจะเข้ามาชมโครงการค่ะ
โครงการ The Wiz รัชดานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาชมสถานที่จริงได้นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 18 นาฬิกาค่ะ โทรมาสอบถามนะคะ ก็ที่ได้ที่เบอร์ 092 556 6978 ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาคารพาณิชย์สำหรับทำธุรกิจนะคะเดินทางสะดวกทั้งลูกค้าแล้วก็พนักงานค่ะใกล้แหล่งช้อปปิ้งนะคะอย่างทางฝั่งถนนลาดพร้าวเนี่ยก็จะใกล้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวยูเนียนมอลล์นะคะวิภาวดีก็จะเป็นตลาดการบินไทยนะคะแล้วก็ทางฝั่งถนนรัชดาก็จะมีห้างอย่างเช่นเป็นบิ๊กซีรัชดานะคะแล้วก็เอสพลานาดรัชดาค่ะและรอบๆโครงการนะคะก็จะมีแหล่งที่พักอาศัยต่างๆที่จะมาเป็นลูกค้าของเราเยอะแยะเลยค่ะทั้งคอนโดอพาร์ตเมนต์ภายในซอยรัชดา 19 หรือว่าซอยโชคชัยร่วมมิตรนั่นเอง ยังไงก็ฝากพิจารณาโครงการนี้ไว้ด้วยนะคะได้ข่าวว่าเหลือไม่ถึง 5 ยูนิตแล้วด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม TWZ Smartphone ของเราไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ